อ่ะความเข้มข้นของสารละลายนะคะ ในหน่วยที่สองก็คือความเข้มข้นในหน่วยนี้ค่ะ ppm แล้วก็ ppb นะคะ ก่อนหน้านี้เราเรียนความเข้มข้นในหน่วยร้อยละไปแล้วเนาะ ก็คือหัวข้อความเข้มข้นที่หนึ่งใช่ไหมคะ อ่ะ ppm และ ppb คืออะไรนะคะ แปล แปลเป็นไทยก่อน ppm นะคะ มันมาจากคำว่า part per million อ่ะ part per million แปลเป็นไทยว่า ส่วนในล้านส่วนนะคะ แปลตรงตัวเลย ส่วน ppb part per billion นะคะ ก็คือ billion ก็คืออะไร billionaire ก็คือเป็นเหมือนเศรษฐีใช่ไหมคะ ส่วนในพัน พันล้านนะ ส่วนในพันล้านส่วนนะคะ สองหน่วยนี้ก็เป็นหน่วยความเข้มข้นนะคะ ที่ ที่จะพบเห็นได้ พบเห็นได้ที่ไหน อ่า เวลาที่เราตรวจคุณภาพของน้ำ ยกตัวอย่างเช่นน้ำที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมแบบนี้นะคะ ว่ามีโลหะเจือปนอยู่ไหม เขาก็จะบอกในลักษณะในหน่วยของ ppm เช่นมีโลหะตะกั่วปนอยู่ในแม่น้ำนี้ไหม อะไรอย่างนี้ เพราะว่าแม่น้ำมันค่อนข้างมีปริมาตรของน้ำเยอะใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยปริมาณสารอาจจะมีน้อย ดังนั้นเราก็เลยใช้ในหน่วย ppm หรือ ppb ก็ได้นะคะ อ่ะทีนี้มาดูอันแรก อันแรกก็คือ ppm นะคะ ppm หรือว่าส่วนในล้านส่วน <coughs> เราได้มาจากอะไร สูตรของการหาส่วนในล้านส่วนก็คือ หาจากมวลของ อ่า มวลหรือปริมาณก็ได้ มวลหรือปริมาณของตัวละลาย ส่วนด้วย มวลหรือปริมาณของสารละลาย นักเรียนจะเห็นว่าสูตรนี้เนี่ยมันค่อนข้างคล้ายกับตัวร้อยละใช่ไหมคะ ตรงที่เราใช้มวลของสาร เห็นไหม มวลของตัวละลายขึ้นนะคะ แล้วก็หารด้วยมวลของสารละลายใช่ไหมคะ คล้ายๆกันเลย แต่ตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ปิดท้ายด้วยการคูณด้วยหนึ่งร้อยละ เพราะว่ามันไม่ใช่ร้อยละใช่ไหมคะ มันเป็นส่วนในล้านส่วน ดังนั้น หนึ่งล้านมันก็คือสิบกำลังอะไร สิบยกกำลังหกใช่ไหมคะ มีศูนย์หกตัว นี้ก็คือสูตรของส่วนในล้านส่วน อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น มาดูคำนวณนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สารละลาย Mercury ทู ไนเตรต มีสูตรเคมี อ่ะ ซึ่ง มี Mercury ทู ไนเตรต อยู่ ศูนย์จุดศูนย์สามสองสี่ กรัม และ มีน้ำ อยู่ หนึ่งร้อย กรัม จงหาความเข้มข้น เป็น ppm นะคะ อ่ะ ทีนี้ ppm มันก็คือ อ่ะ มาดูที่สูตรเนาะ ppm มันก็คืออะไรคะ มวลหรือปริมาณของตัวละลาย ส่วนด้วยมวลหรือปริมาณของสารละลายตามสูตรด้านบนนี้เนาะ ทีนี้เราก็ต้องมาดูก่อนว่าใครเป็นตัวละลาย ใครเป็น อ่า ตัวทำละลายใช่ไหมคะ ทีนี้มันมี Mercury ไปละลายอยู่ในน้ำ ดังนั้น ตัว Mercury ทู ไนเตรต ตัวเนี้ย นะคะ จะเป็น ตัว ละลาย และน้ำจะเป็น ตัวทำ ละลายใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาคำนวณ ppm จากข้อนี้ จากสูตรก็คือมวลของตัวละลายใช่ไหมคะ โจทย์ให้มาตัวละลายก็คือ Mercury ทู ไนเตรต ศูนย์จุดศูนย์สามสองสี่ กรัม ส่วนด้วยมวลของสารละลาย ทีนี้สารละลายมันเกิดจากเอา Mercury ทู ไนเตรต รวมกับน้ำถูกต้องไหม ดังนั้น เธอก็จะต้องเอา ศูนย์จุดศูนย์สามสองสี่ บวกด้วย หนึ่งร้อย กรัม ใช่ไหมคะ แล้วปิดท้ายตรงนี้ไม่คูณด้วยร้อยละ ไม่ใช่ร้อยละ ก็ปิดท้ายคูณด้วย สิบกำลังหก ใช่ไหมคะ เวลากดเครื่องคิดเลขก็ใจเย็นๆ กดให้ดีนะคะ ก็จะได้คำตอบเท่ากับ สามจุดสองสี่ คูณ สิบกำลังสอง ppm นะคะ อ่ะ ทีนี้ข้อมูลนี้นะคะ แน่นอนสามารถเขียน factor ได้ด้วย เขียน factor ยังไง ตอนร้อยละ เราก็เขียนได้ใช่ไหม ตอนนี้ ppm ก็เขียนได้เหมือนกันนะคะ factor ก็จะเขียนได้ว่า สามจุดสองสี่ คูณ สิบกำลังสอง ตรงนี้เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าหน่วยข้อมูลที่เขาให้มามันคือกรัมใช่ไหมคะ สารมีหน่วยเป็นกรัมหมดเลย ดังนั้นมันก็คือ สามจุดสองสี่ คูณ สิบกำลังสอง กรัมของ Mercury ทู ไนเตรต ใช่ไหมคะ ก็คือเป็น กรัมของตัวละลายส่วนด้วย ไม่หนึ่งร้อยกรัมสารละลายแล้วนะ ก็คือเป็นส่วนด้วย สิบกำลังหก กรัมสลล นะคะ นี่ก็คือเป็นข้อมูลของ ppm ที่สามารถเขียนเป็น factor ได้ เนาะ อ่ะ โอเค มาดูที่ความเข้มข้นนะคะ อีกอันนึงก็คือ พี พี บี นะคะ พี พี บี ได้มาจากอะไร คล้ายๆกันเลยค่ะ ก็คือมวลหรือ ปริมาณ ของตัวละลาย ส่วนด้วย มวล หรือ ปริมาณ ของ สารละลาย อ่ะ ทีนี้ เมื่อสักครู่ ppm มันคือส่วนในล้านส่วนนักเรียนคูณปิดท้ายด้วย สิบกำลังหก ใช่ไหมคะ พันล้านส่วนมันคือ สิบกำลังเก้า นะคะ มันคือ สิบกำลังเก้า เวลาเราเขียนเป็น factor สมมุตินะ สมมุติได้คำตอบเท่ากับ สิบสองจุดศูนย์ห้า ppb ใช่ไหมคะ เวลาเขียนเป็น factor มันก็จะเขียนได้ว่า สิบสองจุดศูนย์ห้า กรัมของตัวทำละลายใช่ไหม ส่วนด้วย สิบกำลังเก้า กรัมของสลลใช่ไหมคะ นี่ก็สามารถเขียน factor ได้เหมือนกันเนาะ แล้ววิธีทำมันก็คล้ายๆกับ ppm นะคะ ดังนั้นคุณครูอธิบายแค่อันเดียว นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดู โจทย์ที่ มีข้อมูลหลากหลายขึ้นมานะคะ อ่ะ จากข้อมูลของ ppm เราสามารถไปคำนวณแบบตัดหน่วยได้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในการวิเคราะห์ผักบุ้ง หนึ่งร้อย กรัม นะคะ พบว่ามี ตะกั่วไอออน ตะกั่วไอออน ตะกั่วก็คือ พี บี ใช่ไหมคะ ไอออนก็คือเกิดเป็น พี บี สองบวก อ่ะ ในที่นี้มันเป็น พี บี สองบวกเนาะ ปนอยู่ ศูนย์จุดสองศูนย์แปด ส่วนใน ล้านส่วน อ่ะ ส่วนในล้านส่วนคืออะไร เมื่อกี้เราเพิ่งพูดไป ส่วนในล้านส่วนก็คือ ppm ใช่ไหมคะ ก็คือ นี้แปลว่ามันน่าจะเขียนเป็น factor ได้แล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้ถามว่าอะไร ผักบุ้งนี้ จะมี ตะกั่วไอออน อยู่ กี่โมล อ่ะ นักเรียนดูนะคะ เมื่อสักครู่เราพูดถึงความเข้มข้นในหน่วย ppm แต่ตอนนี้ มาเชื่อมโยงกับเรื่องของโมลใช่ไหมคะ มาเชื่อมโยงกับเรื่องของโมล อ่ะ ทีนี้เรียนตั้งสติดีๆนะคะ ว่าเรามีข้อมูลอะไรบ้าง ตรงนี้เนี่ยมันจะดึงข้อมูล จากเรื่องโมลมาใช้ด้วยนะคะ อ่ะ ก็คือ Factor ที่เรารู้เกี่ยวกับ ตะกั่วไอออนหรือ พี บี สองบวกมีอะไรบ้างนะคะอ่ะขออนุญาตทดเนาะ ตรงนี้อันแรกเลยก็คือ คำว่า ศูนย์จุดสองศูนย์แปด ppm ใช่ไหมคะเราก็เขียนเป็น factor ได้ว่า ศูนย์จุดสองศูนย์แปด P อ่าไม่ใช่ กรัม ของ พี บี สองบวกใช่ไหมคะเพราะจากโจทย์บอกว่าอะไรนักเรียนต้องต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจนะโจทย์บอกว่า ไปวิเคราะห์ผักบุ้งหนึ่งร้อยกรัมนะคะซึ่งในผักบุ้งนี้เนี่ยพบตะกั่วไอออนเป็นความเข้มข้นปนอยู่เท่านี้ ใช่ไหมคะดังนั้น มันก็คือ factor ศูนย์จุดสองศูนย์แปด กรัมของสารตะกั่วใช่ไหมคะปนอยู่ในสารละลายใช่ไหมปนอยู่ในสิบกำลังกำลังหกของสลลซึ่งทีนี้เนี่ย ในข้อนี้มันไม่ใช่สลล ใช่ไหมคะมันไม่ได้วิเคราะห์ในสลลใช่ไหมแต่มันไปวิเคราะห์ในไหนลูก วิเคราะห์ในผักบุ้งใช่ไหมดังนั้นมันก็คือสลลผักบุ้งนึกออกไหมคะเราคงไม่เขียนสลลผักบุ้งเนาะมันก็คือสิบกำลังหกกรัม ผักบุ้ง อย่างงงนะข้อมูลนี้เขาวิเคราะห์ตะกั่วในผักบุ้งซึ่งมันมีความเข้มข้นของตะกั่วอยู่เท่านี้ นะคะ ดังนั้นเราสามารถเขียนเป็น factor ได้ว่า ศูนย์จุดสองศูนย์แปด กรัมของตะกั่วส่วนด้วยสิบกำลังหกกรัมของผักบุ้ง นะคะอ่ะทีนี้มีข้อมูลไหนบ้างที่เรารู้เกี่ยวกับ ตะกั่วไอออน อ่ะข้อมูลนะคะ ในเรื่องของโมลหนึ่งโมลของตะกั่ว หนักเป็นกรัมก็ได้ใช่ไหมคะ อ่ะหนักกี่กรัมเราก็ต้องไปเปิดตารางธาตุว่าตะกั่วเนี่ยในตารางธาตุหนักเท่าไหร่นะคะเปิดมาได้ก็คือสองร้อยเจ็ดกรัมใช่ไหมคะนี่คือ factor ที่สองที่เรารู้เนาะแล้วก็มีอะไรอีกที่เรารู้อ่ะเดี๋ยวครูแยกเป็นข้อมูลทีละชุด อ่ะนี่คือข้อมูลที่หนึ่ง นี่คือข้อมูลที่สอง อ่ะข้อมูลที่เรารู้เกี่ยวกับตะกั่วก็คือหนึ่งโมลของตะกั่ว จะมีอยู่เท่าไหร่คะมีจำนวนอยู่ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม ตัวมันเองถูกต้องไหมอันนี้คือข้อมูลที่เรารู้อีกอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ อ่ะบางคนอาจจะถามว่า อาจารย์เราข้อมูลในเรื่องของ ความหนาแน่นล่ะที่เราแปล factor กันมาเมื่อกี้นะคะก็คือในโจทย์ไม่ได้กำหนดความหนาแน่นนึกออกไหมคะในโจทย์ไม่ได้กำหนดดังนั้นเราจะ ไม่เขียน factor ที่เป็นความหนาแน่นเพราะโจทย์ไม่ได้บอกไว้ใช่ไหมคะแต่ความหนาแต่ข้อมูลของ factor ตรงเนี้ยนะคะ factor ที่สองที่เป็นสีม่วงกับ factor สีแดงเนี่ยตรงนี้เป็นข้อมูลที่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะคะเป็นพื้นฐานของธาตุทุกธาตุของสารทุกสารของ ทุกไอออนอยู่แล้วว่า หนึ่ง โมลมันจะหนักเป็นกรัม แล้วก็ หนึ่ง โมลจะมีจำนวนเท่านี้ อันนี้คือข้อมูลพื้นฐานนะคะอ่ะทีนี้เรามาตั้งสติ เขาบอกว่า จากโจทย์ถามว่า พี บี สองบวกจะมีอยู่กี่โมลใช่ไหมคะ วิเคราะห์ผักบุ้งอันนี้เนี่ยอ่ะเราก็มาเริ่มเลย โมลของ พี บี สองบวก อ่ะแล้วก็มาเลือก factor ที่หนึ่งที่เราจะใช้ อ่ะเราจะเลือก factor ไหนดีคำว่าโมลมีอยู่สองอันใช่ไหมคะ มีโมลของ factor สีม่วงกับสีแดงเนาะ ทีนี้เราจะเลือกใช้อันไหนดี นะคะ ให้นักเรียนดูจากข้อมูลที่อยู่ในในในโจทย์เนาะ อ่ะบางคนอาจจะบอกว่าเลือกใช้ factor สีแดง อ่ะเดี๋ยวครูเดี๋ยวครูลองคำนวณให้ดูนะ ถ้าเลือกใช้ factor สีแดงขึ้นก่อนเป็น factor แรก เพราะมันมีคำว่าโมลอ่ะครู อ่ะมันก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ โมลตรงกับโมลก็จริง แต่แปลว่า factor ต่อไปหนูต้องหาจำนวนมันขึ้นมาตัดถูกต้องไหม ต้องหาจำนวนมาตัด ซึ่งในโจทย์ก็ตาม หรือในข้อมูล factor สีเขียวก็ตาม หรือสีม่วงก็ตาม มันไม่มีจำนวนให้ตัดถูกต้องไหมคะ ดังนั้น factor นี้ใช้ไม่ได้ นึกออกไหมใช้ไม่ได้นะคะ อ่ะแล้วก็มาเล็งอีก factor หนึ่งก็คือ factor ม่วง ซึ่งมีคำว่าโมลอยู่ก็คือ หนึ่ง โมลของ พี บี สองบวก หนักเป็นกรัมก็คือ สองร้อยเจ็ด กรัม พี บี สองบวกใช่ไหมคะ แล้วก็คูณ อ่ะเห็นไหมโมลตรงกับคำว่าโมล ใช่ไหมคะ โมลตรงกับคำว่าโมล อ่ะแล้วก็มาดูเสร็จแล้วเราก็ต้องเลือกกรัมมาตัดใช่ไหมคะ กรัม พี บี กรัม พี บี อยู่ตรงไหน อ่ะดูดีๆ ในโจทย์มันจะมีข้อมูลอยู่ ซึ่งเรามาแปลงเป็น factor แล้วก็คือ factor สีเขียวใช่ไหมคะ factor สีเขียวมันมีว่ากรัม พี บี อยู่ตรงนี้ เห็นไหม อ่ะดังนั้นเราก็ ศูนย์จุดสองศูนย์แปด กรัม พี บี ส่วนด้วย สิบกำลังหก กรัมผักบุ้ง ถูกต้องไหมคะ อ่ะ กรัม พี บี ตัดกรัม พี บี คูณ เอาผักบุ้งที่ไหนมาตัด อ่า เอา หนึ่งร้อย กรัม ผักบุ้งจากในโจทย์ใช่ไหม เพราะเขาวิเคราะห์ หนึ่งร้อย กรัมผักบุ้งใช่ไหมคะ กรัมผักบุ้งตัดกรัมผักบุ้ง ก็จะได้คำตอบ กดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สี่ คูณ สิบกำลังลบเจ็ด โมล ตะกั่วไอออน ตอบ นะคะ ก็เห็นไหมว่าโจทย์เนี่ยจะเริ่มพลิกแพลงข้อมูลต่างๆนะคะ เข้ามาในโจทย์ได้เรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยเราต้องพยายามนะคะ พยายาม แม่นในเรื่องของข้อมูลของ factor ต่างๆเนาะนะคะ